ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นายวีรวัฒน์เปล่งปลื้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหัวดงกำแพง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขตสอง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภูมิลำเนา อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนเมืองพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านหัวดงกำแพง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขตสอง หน้าที่ที่รับผิดชอบด้านการสอน ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รวม ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนส่งเสริม และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง ครูเวรประจำวันพุธ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามวินัยข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด โดยไม่ขาดราชการ แต่งกายเรียบร้อย ถูกระเบียบตามวันที่โรงเรียนกำหนด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้แก่ศิษย์ ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูล ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ตามที่รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ารักและเมตตาต่อศิษย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ และเสียสละต่อส่วนรวม เป็นคุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานที่สำคัญของความเป็นครู เพื่อการเป็นครูที่ดี ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ ความรักและเมตตาต่อศิษย์ ให้เป็นความเป็นกันเองต่อศิษย์ ให้ศิษย์อบอุ่นใจ เมื่อมีครูเป็นที่ปรึกษา ตระหนักถึงความสำคัญของวันสำคัญทางศาสนาเสมอ โดยสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ รู้จักปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์และมีจิตสาธารณะ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางจรรยาบรรณวิชาชีพครูที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพปฏิบัติอย่างถูกต้องเพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพ มีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบันอยู่เสมอ รักและศรัทธาต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงหลักสามประการคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในบทบาทหน้าที่วิชาชีพครู มีความประพฤติดี ครูดีต้องมีสี่เต็ม คือ หนึ่ง สอนให้เต็มหลักสูตร สอง สอนให้เต็มเวลา สาม สอนด้วยความเต็มใจ สี่ สอนด้วยความสามารถ สร้างความเสมอภาค ช่วยเหลือ ส่งเสริม เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียน เพื่อประสบความสำเร็จตามศักยภาพ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริม ทุ่มเท เสียสละ ปลูกฝัง และการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงบทบาท และหน้าที่ของครูที่ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ มีความรับผิดชอบ ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และมีความศรัทธาในวิชาชีพของตน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชาที่จะทำการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีการวัดผลที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาผู้เรียน มีการทำรายงานผลการเรียนของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยอาศัยแหล่งเรียนรู้จากสถานศึกษา มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียน เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรมงานเดี่ยว และงานกลุ่ม ตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน และมุมสำหรับทำกิจกรรมเฉพาะหน้าชั้นเรียน ตอบสนองต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่หมั่นศึกษาหาความรู้เพื่อให้รู้เท่าทันคนอื่น และรู้เท่าทันโลก มีความประพฤติการแสดงออกทางวาจา และอารมณ์ที่เหมาะสม มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น มีความมุมานะและอุตสาหะ ทุ่มเทให้กับการทำงาน สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยมีระบบบริหาร หรือจัดการทำงานเป็นทีมที่ดี เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ มีความสามารถในการทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ มีผู้นำที่มีประสิทธิภาพ มีภาวะผู้นำที่ดี ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วยความสามารถอุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ สุภาพเรียบร้อย และรักษาความสามัคคีระหว่างข้าราชการ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหน้าที่ราชการ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ที่ดีและเหมาะสม ประยุกต์นำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยอาศัยแหล่งเรียนรู้จากสถานศึกษา และจัดทำสื่อการสอนที่เหมาะสมและหลากหลาย ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลการนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณและสวัสดีครับ